ยอมจำนนกับมนต์แห่งรัก พาเธอมาให้รู้จัก หลงรักเธอเต็มหัวใจ คิดถึงเธอจะรู้บ้างไหม ถามหัวใจ กี่ครั้งก็ยังรัก เธอ ไป แห่งใดใจไม่เป็นสอง ให้รักนั้นคอยประคอง ปกป้องใจเราเสมอ เป็นอักษรา หัวใจว่าฉันรักเธอ ล้ำค่าเสมอ แทนถ้อยคำวาจา อยู่แห่งใด ให้ใจ เรารักผูกพัน ขอยืนยัน คงมั่นในคำสัญญา บอกคำว่ารัก ดังก้องให้ทั่วโลกา ฝากลมพัดพา บอกฟ้าว่ารักเพียงเธอ เกิดชาติใด เราคู่กัน ให้รักเราสองคงมั่น ใจฉันมีเธอเสมอ ขอ อธิษฐาน ให้ฉันได้รักกับเธอ อย่าเผลอ มอบใจให้ใครครอบครอง